สวัสดีครับผมเบลกินไปเรื่อยZ9นะครับผม วันนี้ผมจะมากินโจ๊กนะครับผมอันนี้จะเป็นโจ๊กที่ผมซื้อประจำเลยนะครับผมเป็นโจ๊กสามย่านนะครับผม น่ากินไหมล่ะ ก่อนรับชมนะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปรับชมกันเลยโย่ น่ากินมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ปานังโกกรอบนะครับผม แล้วก็กินลองกินปานังโกก่อนนะครับ กรอบมาก กรอบกรอบกรอบ ลองใส่ปานังโก โอ้ ปานังโกนะครับ ไข่ เยี่ยวมานะครับผม ไข่เยี่ยวมานะครับ นี่ครับ ใส่ปลาดังโกด้วยนะฮะ หมูนะครับผม มันมาก ปาตังโก โจ๊กสามย่าน กับปาตังโกกรอบนะครับผม คำโตนะครับผม สด อร่อย ไข่เยี่ยวม้านะครับ โอ้ ปลาโกกระจก ตากล้องอยากกินนะครับตากล้องหิวนะครับ หมูครับคำโตๆ โอ้หมูนุ่มมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม